เมื่อสองสามวันก่อนเพื่อนของผมเนี่ยมันไม่ยอมคุยกับผมเลยแม้แต่ประโยคเดียวมันก็ไม่คุยซูโรเพื่อน
อาราราปลาโลมากินปลา
โอ้โห ซูโร ไปไหนโอ้โห
ปลา ปลาน้อย
คุยกันหน่อยดิซูโร
หัวใจ ตัด
โซได้ ได้
ไม้ดีกว่า
โอเคได้ ได้เพราะฉะนั้นในคลิปวันนี้ผมเลยจ้างโปรแกรมเมอร์ให้โค้ดสิ่งสุดยอดเข้ามาในเกมใครก็ตามที่คุยกับผมคนคนนั้นจะได้รับสิ่งดีๆกลับคืนไปสิบเท่าบอกเลยว่ามันไม่เคยมีใครทำมาก่อนแน่นอนเรื่องพวกนี้ <laughs> ใครที่พร้อมไปดูแล้วผมขอกำลังใจโดยการกดไลค์คลิปนี้คนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ถึงหนึ่งพันไลค์หนึ่งพันแชร์ด้วยถ้าคุณกดตอนนี้ผมไม่ยอมเปิดรูปซูโรจูบกับไอมีนให้ดู <laughs> ผมทำจริงพร้อมแล้วไปดูอย่างที่ทุกคนเห็นตะกี้นี้เลยเว้ยผมมันก็เป็นแค่ผู้ชายเปราะบางผู้ชายไร้น้ำยาไม่มีใครอยากคุยกับผมแม้แต่คนเดียว <laughs> ดูมันทำกับผมได้ลงคอเพราะฉะนั้นวันนี้อย่างที่เรารู้กันคุณผู้ชมผมต้องทำการล้างแค้นและผมก็ได้ทำการลงอะไรบางอย่างที่จะมาช่วยผมในวันนี้ซึ่งมันอยู่ในกล่องพวกนี้เรียบร้อยแล้วด้วย <laughs> จะมีกล่องสีแดงกล่องน้ำตาลกล่องเขียวถ้าผมลองดูกล่องน้ำตาลก่อน โอ้ มันจะมีหัวผมหัวไอซูแล้วก็หัวไทม์ทูอย่างนั้นเหรออันนี้คืออะไรเนี่ยนาฬิกาจับเวลาเหรอแล้วไงอ่ะเราจะเปิดเครื่องไงอ่ะอุ้ยโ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 ยมีเวลาจับเวลามันหมายถึงอะไรอ่ะอย่าบอกนะว่าเราจะสามารถเปิดกล่องสองกล่องนี้ได้เราต้องรอเวลาหมดเหรออู้โอเคโอเคถ้างั้นแล้วผมว่าเราไปหาอะไรทำรอดีกว่าเราไป หาเพื่อนสักหน่อยดีกว่ามั้งเราเริ่มจากไอซูโรก่อนละกันไหนนะซูโรเพื่อนรักเราไปไหนแล้วตะกี้นี่เห็นอยู่แวบๆแถวนี้ไม่ใช่เหรออุ้ยเดินไงเจอแล้วไปหามันหน่อยดีกว่า ตอนแรกคือเราเดินไปเฉยมันไม่สนใจเดี๋ยวรอบนี้ระหว่างรอเวลามันเหลือศูนย์ขออนุญาตแปลงร่างนี้บีอิงนี่แน่ แปลงร่างเป็นผึ้งไปตอมมันที่มันจะสนใจเราไหมอยู่ไหนแล้ววะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตืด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 
ตอม ตอม
ตืดตืดตืด
ตอม ซูโร
น้ำหนานานา
ซูโร
ดืดดืด
น่ะ คุณผู้ชมดูมันดูมัน
อะไรเนี่ย
ดูมัน
เอ้าอืมอืมอืม
ซูโร
เก็บของดีกว่าเว้ยใครมาทิ้งของไว้เนี่ยอุ้ยดีดีดี
น่ะ ดูมันคุณผู้ชม ดูมันดูมัน
ฮู้
ไม่สนใจเลย
เอ้รู้สึกคันๆหลัง คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
คันหลังคันหลังคันหลังบ้าบอเลยวะลองจับยกจับจับยกเลยแล้วกัน
ดืดดืดดืดตัดไม้ดีกว่า
ไหนวะ ดูดิ มันมันจัด
เอาหวัดดีเมดเพื่อน
ดีเพื่อน
ไม่ได้เจอกันนาน
ทักทายโอ้โห กูนึกว่า Fast and Furious แม่งเดินแปะมือกันแล้วก็เดินจากกันไปดูเลยคุณผู้ชมเดี๋ยวลองดูอีกรอบนี้พึ่งมันต้องเอาได้อยู่วะยิงไงยกเลยแล้วกันเดินชนด้วยเอ้า
อื
เอ้าเอ้า
ม วันนี้มีความสุขจังเลย กินแอปเปิลทอง
เอ้า เอ้า
มองท้องฟ้า
ดูมันดิคุณผู้ชม ไม่สนใจเลย
กลับบ้านดีกว่า
ได้ถ้าอย่างนี้ผมว่าแผนการที่สองแผนการที่สองมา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 นี่มานี่มานี่ซูโร่ ทำไร
อื
ซูโร
ม
่
อื
ซูโร
ม่ เออล่าวัวต่อดีกว่า
ซูโร่ ดู
อ่า
ดูมัน
ใช้ชีวิตใน Minecraft นี่มันก็ดีอย่างนี้นะ สงบสุขดี สร้างบ้านตรงนี้แหละ
ได้เดี๋ยวผมรอเปลี่ยนไบโอมรอมันเดินออกจากไบโอมนี่ก่อนจะเอาจริงละขออนุญาตเต็มอุปกรณ์
สร้างแลนด์มาร์ค
ถ้าในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ ใช้ปืน มาดิมาดิดูดิว่ามันจะคุยกับผมไหมรอบนี้ไปไหนของมันวะ
อ่าตาตาดาม
ดูไง
ตาดา
ยิงโหยิงโห
ดูดู สร้างแลนด์มาร์คดีกว่า
มันไม่สนได้ ได้
เฮ้ย ตรงนู้นมีแกะด้วยนี่หว่า
เจ็บ
อุ้ยแกะ
ได้
เฮ้ย ลากขนแกะมา
เจ็บ เจ็บที่ผ่านมาสิบนาทีแล้วมันไม่คุยกับผมแม้แต่ประโยคเดียวเลยคุณผู้ชมคุณผู้ชมว่าไง
รู้สึกว่าแกะตรงนี้เยอะจังเลย โอ้ย อู้อยู่ดีแกะตายเองได้ด้วยโอ้ยเจ๋ง
อะไรวะเฮ้ย ผมมีตัวตนไหมเนี่ยเฮ้ยเอาไปเลยผมบอกว่าไอ้บีมันคงไม่ไม่เป็นอย่างนี้หรอกมั้งไปหาไอ้บีดีกว่าวะน้อยใจวะไอ้ฟ้าไปไม่เผื่อผมเลย หาเพื่อนใหม่เว้ยยังไงเบียนไฟเดอร์เบียนเพื่อนเบียนเพื่อนดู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 เบียนเพื่อนโอ้ว้าวว้าวแล้วบอกว้าวว้าวว้าวทำไรอะ
อะไรเพื่อน เป็นไรเนี่ยเพื่อน <coughs> แล้วมึงเปลี่ยนชื่อ
ทำไรอะ ทำไรอะถือเทลเทมด้วยมีอะไรแอบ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 วางแผนอะไรหรือเปล่า
เปล่าเพื่อนเนี่ยเล่นเซิร์ฟไปเรื่อยแหละไม่มีอะไรทำ
เต้นเปล่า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 
ใช่ไหม เอ้ยข้าไม่ตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยมึงเต้นอะไรมึงเนี่ย
เต้นเปล่า
โอ้ยไปเถอะอย่ามายุ่งกันเลยเพื่อน
เอาไอ้นี่ก็ไม่อยากคุยด้วยไอ้ไอ้ไอ้ก็ไม่ยิ่งไม่คุยเลยอะไรวะเนี่ยกูกลับฐานแล้วแม่งเอ้ยเต้นเป็นหนอนตีตูดตีตูดวัวหนึ่งทีมาดูซิเวลามันหยุดเดินหรือมันเหลือศูนย์อุ้ยหยุดเดินแล้วหมายความว่าอะไรเราเปิดได้ยังแย่เลดเชดสีเขียวน่าจะหมายถึงความโชคดีถ้าเป็นสีแดงน่าจะหมายถึงความโชคร้ายอุ้ยถ้างั้นผมก็เอาหัวไอ้บีนไอ้ฟ้าเข้าไปใส่ แล้วก็หวังไว้ในความโชคดี แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วหรือเปล่าคุณผู้ชมในการเริ่มแผนการแกล้งจากโค้ชโปรแกรมเมอร์ของเรา โอเคโอเค มาขออนุญาตไปหาไอ้ฟ้าคนแรกก่อนมันปากดีไงไม่ได้ปากดีอ่ะมันเบาไงไม่ยอมคุยกับเราแม้แต่ประโยคเดียวเหลือให้เชื่อ
เออตัดไม้หน่อยดีกว่าตัดไม้สร้างบ้านสร้างแลนด์มาร์คของเราหาไม้เยอะๆวันนี้รากของได้มาเยอะเลยวันนี้เราสบายใจจริงๆเลยเล่น Minecraft แบบไม่มีอะไรมารบกวนเราอีกต่อไปแล้วเราไม่รู้สึกถึงอะไรเลย อุ้ยอ้าวสวัสดีฉันเพิ่งเห็นนายอะไรอ่ะนายต้องการอะไรหรอฮะเล่นด้วยเหรอดีเดดีเดดีเน่นี่แน่ ฮ่า ฮ่าอุ้ยสนุกจังเลยมือเล่นตบแปะกันเหรอโอ้
โอ้โอ้ my god
โอ้โอ้ยแยกร่างได้ด้วยเหรออุ้ยอย่างนี้ตบแปะกันสนุกเลยอะดิเฮ้ยสามคนสามคนช่วยกันตบแปะหรือ
มาดูดิว่าซอมบี้มันจะแยกร่างได้สักกี่ตัวกันเชียวดูสโลว์มันเริ่มมันเริ่มเครียด
โอ้ย บุญบุญได้แยกร่างออกมาเป็นสามตัวแล้วเหรออุ้ยบุญได้โคตรเจ๋งเลยเออเออ
สี่ตัว
สี่ตัวแล้วเหรอที่ฉันไม่ได้ introvert อ่ะฉันไม่ชอบเล่นกับคนเยอะๆไปละเออ
แล้วแต่หารู้ไหมว่าซอมบี้มันเดินตามไปเรื่อยๆคุณผู้ชมพอเราผ่านสิบนาทีรู้ไปรู้กันว่าจะมีซอมบี้โผล่กี่ตัวสิบนาทีผ่านไป
โอ้โห อะไรเนี่ยฉันบอกผู้นายแล้วใช่ไหมว่าฉันไม่เล่นด้วยนะไอ้ผู้นายยังเตือนกันเนี่ยอ่ะแล้วมันมาจากไหนเยอะแยะเนี่ยออกลูกออกหลานออกร่างแยกมากมายเนี่ยเฮ้ยยุ่งฉัน ยุ่งฉัน
โอ้ my โอ้ my god
อะไรวะเนี่ย
ซอมบี้อย่างกระดองโอ้ยโอ้ยดองดาราดองดาวโหโอ้ดาราดาราโอ้ดาราซูโรเพื่อน
อ่า อย่าไปโยกเว้ย
โอ้ยมันเหมือนมันเห็นผมด้วยว่ะผมต้องเล่าไปหาซูโรเว้ยรอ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  และนี่นะคุณผู้ชมคือคำเตือนแรกของผมต่อไปไอ้มีนไอ้มีนมันทำอะไรอยู่ไม่รู้แต่มันโดนแน่เอ๊ะเหมือนรอบนี้เพื่อนผมไอ้มีนยอดนัก introvert extrovert กำลังลงเหมืองว่ะทำอะไรอยู่ไม่รู้เดี๋ยวขอแอบฟังหน่อยมันพูดอะไรของมันอยู่ปะเนี่ย
ง่วงเบื่อก็ต้องลงของก็ไม่มีเซิร์ฟบ้าอะไรวะเนี่ยน่าเบื่อ
ดูมันพูดดิดูมันดูมันลำดูมันลำ
เออใครยิงปืน ฮะฮะ
เสียงยิงปืนดังสนั่นเหมือนจุดพลุมันเริ่มรู้ตัวเองเนี่ยมันมีมันไม่มี monster เกิดขึ้นเลยเหรอวะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้ได้มาแน่มาแน่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรมีไม่ได้เลยเหรอเมื่อกี้มันมันมันเห็นว่ามันมีแมงมุมเกิดขึ้นนายมาตัวมาตัว
จอก ไอ้จอก
หยอ เฮ้ยไอ้มีมันเก่งเกินมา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 หรือว่าไอ้ฟ้ามันจะเจอเรื่องร้ายกว่าไอ้มีนเหรอแล้วตอนนี้ไอ้ฟ้าเป็นไงบ้างอะฝั่งฝ่ายฟ้าเป็นไงบ้างเนี่ย
โอ้ยโอ้ยบูได บูไดหยุดเถอะฉันรู้บูไดอยากได้ลายเซ็นฉันแต่ไม่ต้องลุมตอมกันขนาดนี้ก็ได้ไม่งั้นฉันจะหนีพวกนายแล้วนะจะใส่คุณใสรุ่นพี่สลับร่าง อ้าว อ้าวไอ้ทโบใช้ไม่ได้
ใช่ไม่ได้
อ้าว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 เอ็นบอลชนะแล้วแล้วตกลาวา อ้าวเฮลเฮลพี่
โอ้
ไอ้
ซูโร่ hit the ground too hard โอ้ยซอมบี้กูเกิดรัวๆเลย no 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 lag อันนี้ lag อันนี้ lag ละอันนี้ lag ละแล้วฝั่งไอมีนตอนนี้มันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ยอุ้ยโอ้ยอุ้ยนี่ไงไอมีนโทรมาฮัลโหลว่าไงว่าไงทำชูว่าไงเพื่อน
ฮัลโหลเพื่อนยาอะไรมันเด้งเข้าตัวไม่รู้เนี่ย
โอ้ยมันเป็นไอ้นี่มันเป็นของพิเศษจากเซิร์ฟเวอร์เว้ยมันเป็นเหมือน
ขอใช้ได้ไหม
airdrop อะทำไมอะมันคือยาอะไรอะ
อะไรเนี่ย Potion of Super Rainbow Head นี่จะขุดเร็วขึ้นแล้วมั้ง
เดี๋ยวมันมีสี rainbow มันมีสี
ใช้ได้ได้ไหมเพื่อน
rainbow ด้วยป่ะเนี่ย
มีเพื่อนมีมีมี
โอ้ยขอเตือนเลย
ดีวะ
ถ้าเองถ้าเองใช้อะระวังนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เตือนก่อนแค่นั้นน่ะแค่ใช้แล้ว
ไม่ฟังหรอก อุ้ยขุดอย่างเร็วอะเพื่อนแค่นี้นะไปละ
อ้าวอ้าว อ้าวโหดูผู้ชมดูตัดสายแล้วโอ้โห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 เจอ diamond ไม่เจอ diamond เดี๋ยวทำไมไอ้มีมันเจอแต่ดวงดีๆวะเนี่ยแล้วไม่เป็นไอ้ฟ้าเจอดวงร้ายเดี๋ยวถามก่อน
เออหาเพชรชิวจัดให้ยาอะไรมาก็ไม่รู้อย่างดีแอดมินเซิร์ฟนี้ใจดีจริง
โอ้โหดูมันตอนแรกมันยังด่าผมอยู่เลยว่าเซิร์ฟกระจอกเซิร์ฟหน้าเบื่อลิ้นสองแฉกชัดๆไปหาไอ้ฟ้าก่อนดีกว่าตอนนี้ไอ้ฟ้ามันเจอดวงร้ายดวงที่สองดวงที่สามเองเนี่ยผมกำลังไปหามันไหนวะไอ้ฟ้าอยู่ไหนเนาะ
โอ้ย ไหนๆก็ไหนๆละวันนี้มาหาแม่มดดีกว่ามาตามล่าแม่มดอ่าเราไม่ได้จะไปเผาไฟใส่นะแต่เราเนี่ยจะเอายาเนี่ยเราจะหาแม่มดมาทำยาเนี่ยให้เขาช่วยทำยาสอนทำยาหน่อยเว้ยนี่ไงได้ยินเสียงขวดยาแสดงว่าตรงนี้ต้องมีแม่มดแน่นอนแม่มดชอบเล่นยาเออใช่ไหมเออขอขอขอสอนสอนวิธีทำยาสอนวิธีทำยาผมหน่อย สอนผมหน่อย อ้าวอ้าวอย่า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 
เมื่อกี้เดี๋ยวทำไมผมได้ยินเสียงยามันปารัวจังวะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเดี๋ยวไอ้ฟ้ามันเกิดแถวนี้ปะให้มันมารออีกรอบดิ
โอ้ฉันไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมธรรมดาลาวะเนี่ยทำไมแม่มดมันปายารัวขนาดนั้นเลยไม่มีแม่มดที่ไหนเล่นยาขนาดนั้นแล้วแม่มดมันทุเรศได้ด้วยเนี่ยแล้วไม่มีรองเท้าเพชรลอยได้ด้วยนี่มันเรื่องมาแล้วอ้าว มันยิงยาวมาไม่พังเลยทำแม่มดให้สิ้นซาก ขออนุญาต ว้า
โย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  ระหว่างแม่มดกับซูโรใครเป็นฝ่ายชนะคุณผู้ชมลองคอมเมนต์ได้
ยา
ตอนนี้ให้เดานะไอซูโรมันคงเกิดอยู่แถวไหนสักที่หนึ่งหรือไม่บางทีอาจจะไปเกิดที่หมู่บ้านก็ได้ใกล้ๆกับกล่องสีแดงที่ผมวางไว้ตอนต้นคลิปเนี่ยโอ้ น่าอยู่ฝั่งนู้นกลับไปหาซูโรก่อนนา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 ไหนผมเดาเป๊ะซูโรมันกำลัง
วันนี้ซูโรสร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดโดยการใช้เจ้าผู้ชาวบ้าน <laughs> เอาล่ะอาณาจักรของซูโรต้องยิ่งใหญ่ซูโรคอมพานีซูโรวิสตัม
What? ทำไม ทำไมฟ้าคลิกขวาที่ชาวบ้านแล้วชาวบ้านมันกลายเป็น skin ฮะ
เอาละต่อจากนี้ไปพวกนายคือพลเรือนของซูโร อาณาจักรเอ็มเพโล
ชาวบ้านพูดว่าอะไรคุณผู้ชม มันพูดว่าไอปลาไอปลาเหรอ ใช่ปะเนี่ย
การเป็นพลเมืองของซูโรคอมพานีนั้นง่ายนิดเดียวพวกแกต้องจ่ายส่วยวันละหนึ่งแสนบาทเพื่อพัฒนาองค์กรของเราแต่ส่วยมาก
แล้วใน มือผมคืออะไรเนี่ย Villager want to hug แล้วถ้าผมเอาไปฉายให้ซูโรล่ะซูโต้ซูโต้แฝงตัวแฝงตัวอย่างนี้แฝงตัวแฝงตัวไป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 จัดการไว้ดิจัดการไว้ดิเออ
เอาล่ะพวกนายคือซูโรคอมพานี พวกนายคือซูโรคอมพานี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว้า
เฮ้ยอะไรนี่แกทำลายฉันเหรอจงเปลี่ยนเป็นซูโรคอมปะเอ้า อะไรเนี่ย
ดู
แก
อายปะ
อ้าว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 ปล่อยฉันปล่อยฉันฉันฉันอยากฉันบริสุทธิ์อยู่อย่าทำอะไรฉันเลยฉันขอร้องอ้าวอ้าวอย่า อย่า
โอเค ฉากบาดตาว่ะเอาเป็นว่าผมผมขอปล่อยให้มันอยู่กันต่อ ท้องแข็ง แล้วแต่ ตอนนี้ไอมีนมันเป็นยังไงบ้างวะวาร์ปมาหาไอมีนดูดิเดี๋ยวมันยังมีออร่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่ามัน ได้ยาเพิ่มอ่ะ
ยาเต็มตัวกินให้หมดตัวแล้วกันเผื่อมีอะไรดีๆเกิดขึ้นไป เยอะด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันกินขนาดนั้นเลยเหรอแล้วยังไงอย่าบอกว่านอนมันก็กินอยู่อะนอนนอนมันก็ซอยต่อ
เออ โอ้หัวโตเอาไม่กูหัวโตเอาขยับไม่ได้เอา ฮัลโหล แอดมิน
อะไรกูหัวโตด้วย ด้วยด้วยไม่ได้ไอ้มีหัวโต ปล่อยมันอยู่นี่แหละกูไปละ
ขยับไม่ได้
กูไปละกูไปละ
เออ มันเจอเรื่องบ้าเรื่องบออะไรวะเนี่ยโอ้ยแล้วแล้วแล้วบ้านใครเนี่ยแย่ไปหมดแล้วมีดอกไม้ด้วยขโมยเลยละกันอ้าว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 
มันบ้านผม
อ้าวอะไรวะเนี่ยเอาไม่ได้ดอกไม้แล้วแล้วเราตกโลก
ไอ้ป้าตกโลกเร็วเร็วอย่างฮาเลยวะแล้วมีอยู่ไหนวะมีอยู่ไหนวะอยู่ที่เดิมไม่ได้มีอยู่ที่เดิมไม่ได้เอ้ยมีหายไปแล้วเฮ้ยผมว่าผมเอาไอ้ไอ้ฟ้ากับไอ้มีไปเจอกันดีกว่าว่ะเออ ที พี time to เอ้ยต้องอันนี้เดี๋ยวซูโร to time to ไปไปหาไอ้มีไปโอ้
ไอ้ฟ้าช่วยกูด้วยเพื่อนกูขยับไม่ได้
ไอ้เพน เราไม่ได้เป็นหัวผู้ใหญ่ขนาดนี้แล้ว
กูกินยาอะไรไม่รู้มันเด้งเข้าตัวกูรัวๆเนี่ย
เร็วๆๆมึงขยับได้ไหมเพื่อน
ขยับไม่ได้เพื่อนด้วยเนี่ยขยับไม่ออก
โคตรใหญ่เลยแล้วกูจะช่วยมึงยังไงดีเนี่ย
ไม่รู้เพื่อนมีเรืออะไรวะช่วยหน่อยดิเพื่อน
เรือเหรอนี่กูลองขับเรือให้เพื่อน
มันจะขามเรือกูไม่ให้ขามผมทำประตูมิติ ดี เอ็น ให้มันเลยแล้วกัน
นี่เพื่อนเรือเรือเรือ
ขยับไม่ได้เพื่อนนายลองเป็นคนขี่ดิเพื่อน
เออได้เพื่อนไปขึ้นไปเลยเพื่อน
โอ้
Let's go โอ้ยเพื่อนกูมองไม่เห็นทางเลยเอาไป
กูไปขยับได้แล้ว
โอ้
เลย
ไม่สนใจประตูไม่ไม่สนใจประตู Nether ผมเลยเหรอวะมันจะไปไหนกันเนี่ย
เออ เพื่อนมันมีประตู Nether ด้วยอ่ะเพื่อน
มันจะขับเรือเออเอาวะ
ไปไม่ได้เพื่อน
เอาวะร่วมร่วมมือสองคนวะร่วมมือกันสองคนวะเออ
ไปเพื่อนไปนรกด้วยถึงจะช่วยได้
Let's go
ไปไหมนรกไปไหมนรก
เพื่อน Let's go เราไป Nether กันเถอะเราไม่อยากอยู่โลกใบนี้แล้ว
สวยไล่ฟ้าฟ้าไปไหม
เบสล็อกให้เพื่อน
โอ้แต่ว่าอ้าว ทำไมเรามาโผล่เนี่ยเนี่ย
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยอ้าวคุณร่วงลงแล้ว ไอ้เบ
ฟังไปไหนวะ
ไอ้ไง ไอ้บินไอ้บินหลอนไอ้บินหลอน ไอ้ฟ้าตายไอ้บินไอ้บินไม่รอด ใครชอบคลิปวันนี้อย่าลืมกดไลค์ด้วยเฮ้ยเบนเบนเพื่อนขอเซลฟี่หน่อยเดี๋ยว
อยู่ไหนเนี่ยกูมองไม่เห็น
เจอกันเจอกัน
โอ้ยฝีมือแกใช่ไหมเท้าอ้าววันนี้ฉันอุตส่าห์ไม่อยู่กับแก
ก็มึงไม่คุยกับกูไอ้เพื่อนคุยกับกูไหมเอ้า
เฮ้ย
โอ้